อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่ตามช่องสูตรลับนำโชคอยู่ เนาะ บทสรุปหลักร้อยนะครับมาถึง อี พี ที่เจ็ดนะครับวันนี้ อี พี ที่เจ็ด นะก็จะนำเสนอร้อยบนนะครับแล้วก็ดับร้อยนะ ดับร้อยคือตัวไหนรอบที่แล้ว อ่าร้อยบน มันมาสูตรสูตรเดียวเพราะว่ามันไม่ชนเนาะปกติมันชนชนแล้วก็มาทุกรอบนะครับ สำหรับร้อยบนชนแล้วมาเนาะปกติมันมาทุกรอบนะครับ อ่ารอบนี้ก็มีเข้าอยู่สูตรหนึ่งนะครับคือสูตรตัวนี้ไม่หลุดอ่าไปสูตรนี้หลุดบอกแล้วว่าจะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดเพราะไม่ชนกันแบบนี้นะครับพอรอบที่แล้วมันไม่ชนก็เลยเลือกไปเลือกผิดนะครับก็ ดันไปชนกับดับด้วยดับสายแข็งก็คือดับสามดันไม่ไม่ดับด้วยนะครับรอบที่แล้วผมไปเน้นที่แปด แปดไปที่หลัก หลักหน่วยกับสิบเนาะ สูตรนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันมีสูตรนี้เข้านะครับเข้าตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นรอบนี้เราก็ต้องตาม กันต่อนะเพราะว่ามันต้องลุ้นว่ามันจะชนไหมถ้ามันไม่ชนอย่างเงี้ยมันเออเราจับยากเลยรอบที่แล้วก็ไปตัดดับผิด ฟันเน้นที่ร้อยฟันที่แปดนะครับไปที่สิบกับหน่วยเนาะสลับกัน <laughs> เอาสาม สามผมไปเน้นที่ หลักหน่วยอ่าดันขึ้นไปที่หลักร้อย ดับสายแข็งอันนี้ดับอยู่ก็คือมีตัวสามสายแข็งนะที่ไม่อยู่นะครับ ในรอบสองปีเนาะสามนี้เพิ่งหลุดนะครับนานๆที่หลุดเราก็ต้องตามต่อนะครับสำหรับไอ้ตัวสายแข็งเนี่ยคือมันไม่ได้หลุดแบบ มาบ่อยนะครับก็คือสองปีแล้วมันเพิ่งหลุดนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะดังตามได้นะครับสำหรับ สูตรตัวเลขสามนี่ สูตรนี้ก็เข้าอ่ะตัวเสริมขึ้นมาดับเก้าดับสองก็เอาอยู่หมดนะครับก็คือมีแต่สามนี่แหละที่ผมไปเน้นแต่ในชุดสามตัวผมจับมันมีสามอยู่แล้วผมไปวางไว้ที่ เอ่อหลักหน่วยแทนนะเพราะว่าสิบหน่วยมันได้สามกับห้าที่เป็นตัวเด่นเนาะส่วนแปดผมไปเน้นคิดว่าน่าจะติดมามันไปดับสิบหน่วยอีกอ่ามันสลับกันเลยนะ ก็คือตัวดับมันมาแต่มันมา มาตำแหน่ง เด่นที่ตรงเนี้ยผมไม่ให้เด่นที่แปดหลักร้อยก็ไปอยู่ที่สิบกับหน่วยสองตัว แล้วสามผมไปให้เน้นที่หลักหน่วยมันมาที่ร้อยเลย <laughs> ก็ เออนะสูตรนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่ไม่ดับต่อนะ ก็คือน่าจะดับเอาอยู่อ่ะน่าน่าจะไม่หลุดนะก็คือมันมันเป็นสูตรที่ข้ามปีตัวสายแข็งเนี่ยผมการันตีว่าน่าจะอยู่ เออ รอบที่แล้วผมเลยไปตัดสามออกมันจากสูตรนี้เห็นไหม ไปเรียกคู่ไอ้ตรงนี้ผิดด้วยเออ อ่ะรอบนี้นั้นมันชน <laughs> หรือเปล่า ลุ้นกันเลยสำหรับร้อยบนแล้วก็ ดับร้อยนะครับอาจารย์ปัญญาร้อยไทยเด่นห้า ห้ากับแปดอาจารย์ปัญญาเด่นห้ากับแปดนะครับสำหรับหลักร้อย ที่ร้อยบนของผมได้อะไรนะครับสำหรับสองสูตรนี้ชนแล้วมานะปกติก็คือสูตรชนแล้วมามีรอบล่าสุดนั่นแหละที่มันไม่ชนก็คือเกิดอุบัติเหตุไม่ชนนะ <laughs> ไม่มันไม่เกิดอุบัติเหตุ <laughs> เลยไม่ชนอ่าสูตรแรกก็คือใช้ตรงนี้นะครับสามตัวบนครั้งที่หนึ่งก็คือสิบร้อยกับสิบบวกกันแล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับจะได้เลขห้าตัวตรงนี้นะครับก็คือสูตรที่หนึ่ง แปดสองหกนะครับสามตัวบนครั้งที่หนึ่งแปดเก้าสิบ สิบบวกเก้านะครับ ได้เก้า ศูนย์หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับ ส่วนสูตรที่สองที่นำมาชนก็คือสูตรนี้อ่าสูตรนี้รอบที่แล้วเข้าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสูตรนี้กลายเป็นหลุดไปเพราะว่ามันจะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดอยู่แล้วเนาะมันไม่ชนอย่างนี้ สูตรหนึ่งกับสูตรสองรอบที่แล้วสูตรสองเข้า สูตรสองก็คือใช้ หมื่นบวกหน่วยบนบวกเจ็ดคงที่นะครับสอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปดหมื่นขึ้นหนึ่งบวกด้วยแปดหลักหน่วยนะครับหนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวก เจ็ดนะครับเป็นสิบหก ตรงนี้ก็จะได้สี่ตัว หก เจ็ด แปด เก้านะครับ คุณภูมิรินทร์ ชาวพะเยาบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมเนาะ ทักทายกับหวยไทยก่อนที่เราจะไปลุ้นกับลาวพัฒนาคืนนี้นะครับ <laughs> เออเรามาลุ้นรัฐบาลไทยหลักร้อยก่อนเผื่อใครได้สองตัวแล้วนะครับ เออสองตัวเมื่อวานผมก็ลงชุดเต็มให้ส่วนวันก่อนลงชุดแบบ สิบสองชุดให้นะครับ นะภูมิรินทร์บอกเมื่อวานฮานอย วี พี ออกแปดสี่ใช่ผมจดผิดดูแล้วเมื่อกี้แต่ไม่ได้ไปแก้ นะครับก็คือไปเข้าพัดนะครับ ห้าสี่ศูนย์สี่ห้าไปเข้าที่พัดผมจดสลับระหว่างพัดกับ V มัน <laughs> ผมไปไปมองดูแล้วมันสลับกันเออแต่ มัน <laughs> ไปเข้าที่พัดสี่ห้านะครับก็ V แปดสี่อ่ะ พอดีไปดูมาแล้วนะครับก็ผิดจริงๆนะครับคือจดลงผิดผิดช่องนะครับผมจดลงผิดช่อง อ่าตัวเลขลงผิดช่อง แต่ปกเมื่อกี้เห็นเจ็ดอูให้เด่นเจ็ดกับแปดมาเจ็ดศูนย์นี่วันนี้คิดว่าศูนย์มานะศูนย์มานะ เออผมมั่นใจว่ะ <laughs> อ่ะทีนี้มาดูตัวชนนะครับศูนย์อะไรศูนย์อะไรครับไม่ใช่ไทยนะ <laughs> นี่มันชนที่ตัวไหนเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดเก้านะครับรอบนี้อ้าวใจชื้นขึ้นมาแล้วนะครับยังมีตัวชนอยู่ถ้าไม่ชนเหมือนรอบที่แล้วนี้ รอบที่แล้วคิดยากเนาะก็ ไม่รู้จะจับตัวไหนตัวเลขเยอะมากเลยหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวมันจะจับได้ยังไง เออก็ไปเน้นผิดแต่เข้าอีกหลักหนึ่ง <laughs> เออรอบนี้มันชนนะครับตัวเดียวด้วยโดดๆอ่ะ จะ มาไหม คุยชนตัวเดียวแบบนี้อยากให้มาจริงนะครับแล้วก็มันง่ายด้วย เออนะปกติมันชนสี่ตัวอะไรเงี้ยผมต้องหาดับมาตัดอะ ร้อยบนงวดสิบหกนะครับพคหกแปดนะรอบนี้ตรงกับวันศุกร์เหมือนเดิมนะครับก็ออกตรงกับวันศุกร์เหมือนเดิมวันศุกร์ก็เลขเด่นเจ็ดแปดเก้าครับแล้วก็ จากแต่จากสูตรมันได้ศูนย์กับหนึ่งอ่ะอืม ร้อยบนสิบหกพคหกแปด อัดไปที่ เลขนี้ครับ ตัวเดียวเลย เออชนตัวเดียวนะครับก็ก็มันมันสถิติการชนมันมานะ สถิติการชนอะไปไล่ดูย้อนหลังได้ก็มีแค่งวดล่าสุดที่มัน ไม่ชนนะครับก็คือร้อยบนสิบหกพคงวดนี้ชนแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นซื้ออะไรก็ได้ขอมีที่เลขเก้าที่ร้อยบนนะครับเนาะส่วนดับร้อยสายแข็งรอบนี้คือตัวไหน ดับร้อยรอบนี้จะชนที่เก้าไหม <laughs> อย่าบอกว่าชนเก้านะครับ ดับร้อยรอบนี้นะครับดับสายแข็งก็คือเลข สามครับนี่เอาคืนนะครับผมเอาคืนรอบที่แล้วไม่ดับใช่ไหม รอบนี้สามสายแข็ง เราก็อีกตัวหนึ่ง สองสูตรชนกันที่เอ่อสองสูตรเลยนะชนกันที่ ศูนย์กับ ศูนย์ <laughs> เออเพราะฉะนั้นศูนย์ก็น่าจะดับด้วยร้อยบนนะครับ สามศูนย์ศูนย์สามสูตรนี้ผมใช้สามสูตรนี้ก็ในการพิจารณา นะครับก็คิดว่าน่าจะ ศูนย์ก็น่าจะดับเพราะสองสูตรแล้วก็สามสายแข็งก็คือสามงวดที่แล้วหลุดงวดนี้น่าจะเอาอยู่ครับ นะแล้วก็มันไม่ชนในตัวนี้ด้วย อ่ะไม่สายแข็งคือเลขสามเราจะได้อาจจะหลุดแต่รอบนี้ก็คงจะเดินครับ คงจะ ดับเอาอยู่ครับ แล้วก็ไม่ชนเก้าด้วยไม่มีนะ มันมีมีเก้านะชนก็มีสามมีศูนย์มีศูนย์อ่าศูนย์สองสูตรเลยแล้วก็สามสูตรหนึ่งสูตรที่เดินยาวที่สุดก็คือสูตรนี้เพิ่งจะหลุดนะครับ สูตร เลขสามดับก็มีชนกับไอ้ตัวนี้ สูตรแรกสูตรที่หลุดรอบที่แล้วแต่สูตรนี้มีหกเจ็ดแปดเก้าไม่มีสามกับศูนย์ น่าจะใจชื้นได้หน่อยเนาะเก้าจะมาหรือเปล่านะครับสำหรับหลักร้อย เออ เก้าสำหรับหลักร้อยเนาะ รอบนี้ก็ฟันที่เก้านะครับผมฟันเก้าส่วนชุดสองตัวบน ชุดสองตัวบนเมื่อวานนี้ผมยังไม่ได้ ผมก็จัดให้สิบสองชุดนี่ก็ยังคิดว่าสิบสองชุดนี้ เนาะก็จะมีสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งนี่แหละห้าเก้า ห้าศูนย์ หกหนึ่ง ห้าหนึ่งก็คือตามตามนี้เลยเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งชุดเต็มก็เอาเก้ามาใส่ นะครับ เอาเก้ามาใส่ เก้าสี่เก้า เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่หนึ่ง นะเพราะว่าสูตรเด่นบนน่ะของสถิติวันศุกร์มันได้ศูนย์กับหนึ่งนะรอบนี้ก็ มองไว้ที่ศูนย์กับหนึ่งไว้เป็นหลักหน่อยนะครับ เก้าหกหนึ่งได้ครับเก้าเจ็ดหนึ่งได้ครับ เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าเก้าอยู่ที่ว่าตอนผมจะไปเน้นอะไรทีนี้เก้าสี่เก้า เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่หนึ่ง อ่าถ้าเก้าหกเก้าก็น่าจะเป็นเลขหาม ตรงนี้ เจ็ดแปดเก้าแล้วมีเก้าติดมาผมก็เออยังยังคิดว่าน่าจะมาได้นะครับ เก้าอาจจะมาได้อยู่เพราะว่ามันมันเด่นวันศุกร์ด้วยมีเก้าด้วย น่ามองครับรอบนี้ จะเป็นเก้าตัวไหนเก้าตัวที่ผมขีดเส้นใต้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เก้าสี่เก้า เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่หนึ่ง เก้าห้าเก้า เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าหกหนึ่งนะครับเป็นไปได้ครับรอบนี้ เก้าตัวเดียวครับฟันที่เลขเก้าครับหลักร้อยอ่ะ นี่คือบทสรุปของหลักร้อยนะครับผม ก็ เหลือ ล่างแล้วก็ชุดสองตัวเน้นนะครับ ร้อยก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่ามันตัวเดียว เออก็เหลือแค่ตัวเดียวก็นั่นแหละเอาเก้า ใส่ ใส่ในชุดนี้นะครับอันนี้คือชุดเต็ม ก็ผมให้ดูตามหลักแล้วเมื่อวานก็คือสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งอันนี้คือ สองตัวบนตรงสามสิบหกชุดเต็มมันก็มีสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แต่ถ้าดูจากเด่นศูนย์กับหนึ่งมันก็มีนี่แหละที่ผม ลงให้ แล้วก็มีชนกับ มีห้ากับสี่ นะครับห้ากับสี่ที่ชนกับสิบหน่วยสเลเตสแบงนะครับก็ตามนี้นะครับ อ่ะ อันนี้คือชุดสองตัวบนนะครับ อันนี้คือหลักร้อยครับ ไปทีละสเต็ปเลย โอเคนะครับผม ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะฝากไว้ ก็แล้วกันสำหรับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าหลักร้อยนะครับสำหรับ อ่ะ รอบนี้ครับผมรัฐบาลไทยโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ